ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนพักไหนดี คลิปนี้แนะนำไร่ชาเฉินฟงรีสอร์ทบ้านรักไทย ที่พักสไตล์จีนท่ามกลางไร่ชา วิวสวยอลังการสุดลูกหูลูกตา ราคาจับต้องได้เริ่มต้นห้องละ 1,500 บาท ฟรีอาหารเช้า
และใครเป็นสายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปต้องที่นี้เลย พื้นที่กว้าง มุมถ่ายรูปเยอะ สวยทั้งแสงกลางวันและกลางคืน บอกได้เลยว่าโคตรคุ้ม
โดยที่พักมีห้องหลายแบบให้เลือกพักได้ตั้งแต่ 2 คนถึง 4 คนเลยนะคะ ภายในห้องกว้างขวางมีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งแอร์ ทีวี ตู้เย็น โต๊ะเครื่องแป้ง ไดร์เป่าผม กาน้ำร้อน แถมมีชาหอมให้ชิมอีกด้วยค่ะทุกคน โอ้โห ดีมากเลยค่ะ
แต่ยังไม่พอยังฟรีอาหารเช้าอีกด้วย อาหารเช้านะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์บริการตัวเองค่ะ มีทั้งอาหารคาวหวานชากาแฟ ไม่อิ่มตักเพิ่ม รับรองค่ะทุกคน จุกไปยันเที่ยงเลยค่ะมื้อนี้ นอกจากนี้ที่พักยังมีบริการให้เช่าชุดสไตล์จีน และกิจกรรมล่องเรือด้วยนะคะ โดยกิจกรรมล่องเรือเนี่ยหลายรอบมากเลย รักแนะนำเป็นรอบเช้าหรือรอบเย็นนะคะ เพราะแสงสวยมากทุกคน สามารถจองได้กับที่พักได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
คลิปหน้ารักจะพาไปพักและเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ